สวัสดีค่ะ เครื่องนวดเข่าไฟฟ้านะคะ ชาร์จแบตด้วยสาย ยู เอส บี ที่มากับเครื่องเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ ขณะชาร์จจะมีไฟกระพริบตามนี้ค่ะ เมื่อแบตเต็มนะคะ ให้ดึงสายออก เครื่องจะเป็นการบีบสั่นกดนะคะ จะไม่มีความร้อนขณะทำงานหรือร้อนน้อยมากค่ะ เปิดเครื่องนะคะ ตั้งเวลา สามสิบ นาทีนะคะ ใช้ครั้งละไม่เกิน สามสิบ นาที ความร้อนมี สาม ระดับ แต่เนื่องจากบ้านเราอากาศร้อน ขณะใช้ลูกค้าจะไม่รู้สึกร้อนค่ะ รูปแบบการนวดจะมี สาม แบบ พี หนึ่ง เป็นการสั่นและบีบกด พี สอง สั่น พี สาม บีบกด ต้องการสั่นและบีบกดใช้ พี หนึ่ง นะคะ ความแรงมี สาม ระดับค่ะ แสงอินฟราเรดนะคะ กดให้มีแสงสีส้ม ลูกค้าจะเห็นมีแสงอินฟราเรดขณะทำงานค่ะ หลังจากนั้นนำไปคาดหัวเข่านะคะ ด้วยสายที่มากับเครื่อง ด้านที่ต้องการให้กระชับค่ะ เพิ่มการไหลเวียนโลหิตผ่อนคลายหัวเข่า ปิดเครื่องกดขวามือค่ะ ขอบคุณมากค่ะ